ตามรายงานล่าสุดการชำระบัญชีมูลค่ากว่า 120 ล้านดอลลาร์ได้ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตในขณะที่ตลาด meme coin เริ่มสงบลงคลื่นของการชำระบัญชีได้ไหลเข้าสู่ตลาดเนื่องจากนักลงทุนทำกำไรจากสินทรัพย์มีมของพวกเขาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตลาดคริปโตเคอเรนซีได้ประสบกับปัญหาการชำระบัญชีมูลค่ากว่า 120 ล้านดอลลาร์โดย 70% ของคำสั่งชำระบัญชีเหล่านี้เป็นสถานะของการซื้อส่วนสำคัญของการชำระบัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับสินทรัพย์มีมอย่าง pepe และโคนอนุพันธ์ของมันเหรียญมีมส่วนใหญ่ในตลาดได้แสดงสัญญาณของการปรับฐานในระยะสั้นและมูลค่าของเหรียญอาจลดลงได้ทุกเมื่อและยังคงถือว่าโชคดีที่การชำระบัญชียังไม่เกิดขึ้นแต่นักลงทุนควรระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงปริมาณการถอนการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นและการจ่ายเงินออกล่าสุด Ethereum Foundation และผู้ก่อตั้งของ Ethereum อย่าง Vitalik ยังคงแสดงความคลั่งไคล้ล่าสุดเกี่ยวกับเหรียญมีมอย่าง pepe และอนุพันธ์ที่ได้ดึงดูดเงินทุนจำนวนมากซึ่งนำไปสู่การทำกำไรมหาศาลของสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับการลงทุนแบบเก็งกำไรใดๆก็ตามความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภาวะของการลดลงอย่างฉับพลันจะเกิดขึ้นได้เสมอโดยความเสี่ยงนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเหรียญมีมประสบกับการแก้ไขในระยะสั้นทำให้เกิดการชำระบัญชีจำนวนมากทั่วทั้งตลาดการเลิกกิจการของสถานะลองบ่งชี้ว่านักลงทุนจำนวนมากได้วางเดิมพันกับเหรียญมีมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ทันตั้งตัวจากการกลับตัวอย่างกระทันหันการชำระบัญชีมูลค่ากว่า 120 ล้านดอลลาร์เป็นเครื่องเตือนใจอย่างชัดเจนถึงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงและผันผวนสูงเป็นชนิดที่ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตลาดมีความไม่แน่นอนโดยการถอนเงินล่าสุดของ Ethereum Foundation และ Vitalik ได้เพิ่มความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับความเสถียรภาพโดยภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีการเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้นักลงทุนบางส่วนประเมินตำแหน่งของตนใหม่และการถอนเงินออกจากการแลกเปลี่ยนซึ่งอาจทำให้ผลกระทบของการแก้ไขเหรียญมีมรุนแรงมากยิ่งขึ้นและแม้ว่ากระแสของการชำระบัญชีจะยังไม่เกิดขึ้นแต่สภาวะตลาดในปัจจุบันทำให้นักลงทุนต้องระมัดระวังด้วยการถอนการแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นและการถอนเงินออกจำนวนมากจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เข้าร่วมตลาดจะต้องระมัดระวังและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของอารมณ์ตลาดโดยล่าสุดราคาของเหรียญ pepe ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุดตอนนี้ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2822412 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 17.56% ในฝั่งทิศทางของเหรียญมีมอีกหนึ่งเหรียญที่มีชื่อว่าทีซูก้าที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ซึ่งอยู่ในโซนของตลาดมีมตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.048813 ตอนนี้ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 11.49% ในฝั่งของทิศทางของเหรียญ PowSwap ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 20091 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 6 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 26.23% และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเทรดเหรียญดังกล่าวก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ในกระดานเทรด coinEx และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ